โอเคกล่องหมดยังไม่หมด
โหพี่
ฮึ
มาเอา
ได้อะไรอ่ะ
พี่มาเอาเลยเอาไปเลยพี่เอาลูกธนูไปด้วยอ่ะ
ธนู หนึ่งนะธนูอะไรวะ โอ้โห
กูบอกเลยเป๊ะเดียวกูบอกเลยเป๊ะเดียว
นี่มันธนูอะไรวะเนี่ย โอ้โห
พี่ต้า
เลเวลขนาดนี้
ผมว่าเป๊ะเดียว
เออ ยิงทีทะลุถึงทรวงในอ่ะ เอ้ยนี่ไงพี่ได้พลุมาแล้วเนี่ยเอาป่ะ
เอาพี่เอาเฮ้ยพี่ เดี๋ยวนะของเต็มอ่ะ โห
อุ้ยขวานอันนี้ก็เหมือนกันพอๆกับธนูเลยอ่ะ
โอ้โหเอาผมเอาเว้ยดู damage ดิพี่ดู
เฮ้ย
damage ดิ โอ้
มองไม่เห็นอ่ะมันยาวมากอะมองไม่เห็น damage เลยอ่ะ
ผม เอาดาบนี้ผมเอา3 2 1
นี่ ได้หมดเลย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ
โอเคไปแยกย้าย
เดี๋ยวคนเก็บมาแล้ว
โอ้ยมุกเดิมมึงก็เล่นแล้วพี่ตา
<laughs>
มุกเดิมมึงยังพี่ก็ยังเล่นนะ
เองก็ชอบเล่นเกมอ่ะ
โอเคครับผมสำหรับในคลิปนี้นะของเราก็จะมาทำการเล่นคล้ายๆกับ Manhunt เกผสมกับ
ดีแล้ว
UHC ปลอมนั่นเองนะครับผม โอเคซึ่งในวันนี้เราก็มีทั้งหมด6คนนะครับผมก็
เนื้อกันเลย
มีด้วยพี่นะผมพี่เบต้าพี่ FameCandy พี่เบิ้ลมิสเตอร์ทูจากเบิ้ลตาโตนะครับผมแล้วก็พี่เพชรอุยสุยพี่ทีเคต้าคุงแล้วก็พี่ตีนะครับผมซึ่งวันนี้เราจะทำการแบ่งทีมกันทั้งหมด ประมาณ3ทีมนะผมทีมละ2คนเองนะซึ่งมาเราเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลาวิธีการเล่นก็เดี๋ยวอธิบายอีกทีนะครับผมอ่ะกดเลย
ใช่แล้วแหละ
กดเลยอ่ะกดก่อนก็ได้
สีอะไรพี่
มันออกมา มันออกมาเป็นสีอเมริกาวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เนื้อหมูได้ไง
ใครยังไม่ใส่กดไหม
อ่ะสีเขียวสีเขียวสีเขียว
อ่าต่อไปพี่ละกัน
อ่ะให้กดต่อ
นายกกับนายก
คิดว่าสีอะไรฮะ
สีแดงครับ
สีแดง
กดก่อนฮะ
อ๋อไอ้เหี้ย
สีฟ้าฮะ
ไปนายกไปนายกไปนายกไป
เลยพี่ตั้มเลย
ไปสี
สีแดง
สีอะไรอ่ะ
แดง
เอาสีแดง
เฮ้ย
เอาแล้วไงเอาแล้วไง
อะไรวะ
ต่อไปใคร
เอาแล้วไง
อะไรวะ
พี่ตีเลยพี่ตีเลย
ได้หัวหน้า
สีอะไร
สีอะไร
ทีม
เนี่ยสีน้ำเงินโอ้
เย้ เย้เย้พี่ตีมันอันยองอาเซโย
โอ้
แสดงว่า
กลับบ้าน กลับบ้านกลับบ้าน
อีกแล้วเหรอ
มันอืด
อีกแล้ว
มันอืด
โอเคมาเดี๋ยวขอเวลาเซตทีมแป๊บนึงนะครับ
ไอ้เบิร์ดเอาให้ได้เว้ย
เออเออ
ได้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 
โอเคผมก็ตอนนี้ก็เซตทีมกันพี่เทียบเรียบร้อยแล้วครับผมก็เดี๋ยวเราจะมีของแจกซึ่งวันนี้ Data Pack ที่เราจะเอามาเล่นกันก็คือเราต้อง craft กล่องนะครับผมเป็นกล่องเชฟธรรมดาแล้วมันจะได้ของ OP คือบอกเลยว่า OP จัดๆอะ Data Pack เนี้ยบอกเลย
ยังไงฮะ
ว้าว
เป็นอะไรกันเนี่ยสองคนนี้
ยังไง
รู้ฟังไง
เอาเร็วๆรีบ
โอเคมาเดี๋ยวเราจะ
เราก็ฟังได้
อัดรีบอัดรีบไปรีบไป
ให้ flint and steel คนละ 1อันนะครับผม้เพื่อเป็นการเคลียร์
โอ
item ในแนวกัน lag ด้วยนิดนึงแล้วก็เราจะแจก
อืมฮึ
อาหารแล้วก็
โอ
ไม้นะครับผมไม้ทั้งหมด64ชุดเอาไว้
้
craft กล่องเพราะว่าแถวนี้มันไม่ค่อยมีไม้เอาจริงๆคือมันก็มีแหละเดี๋ยวมาแยกทรัพยากรกันอ้าวสวัสดีอึดอึดอ้าวสวัสดีครับเจ้านายเป็นไงล่ะ
ไหนฮะ ไหนฮะอ๋อ
ต่อยแม่ม
เออ
อุดมาแล้วอุดมาแล้ว
โอเคมาทุกคนถ้าพร้อมแล้วก็แยกห้องเลยฮะแยกห้องเลยพี่ต้าไปห้อง3ไป
อุด
เราอยู่ห้องนี้แหละพี่ตีไปเราไม่
ห้องนั้นแหละ
เบิ้ลจะได้เบิ้ล
ต้องไปนะ เราเป็นเด็กดื้อ
ห้องสาม
อยู่ในใจ
มาห้องสองห้องสอง
ฮัลโหล
เราได้อยู่ด้วยกันอีกแล้วล่ะพี่ต้า
จริงมันคือพงลิขิตไงล่ะ
ใช่เราต้องชนะนะพี่ต้านะ
เล่นไงนะลืม
มาเดี๋ยวผมบอกพร้อมนะพร้อมนะ พร้อมนะ3 2
ของ คุยผิด
1 ไปมาพี่ต้าเราไปอยู่แถวๆนี้กันดีกว่าพี่ต้านี่เรามาอยู่ตรงนี้กันดีกว่านะพี่ต้า
โอเคโอเค
พี่ต้าต้องพาผมชนะเข้าใจไหมพี่
อยู่แล้วใครอยู่กับพี่ชนะหมดแหละ
มาพี่เดี๋ยวไปสาธิตวิธีการใช้ให้ดูมาขั้นตอนแรกเราต้อง craft โต๊ะ craft นะพี่นะ
ครับผม
โอเคเราได้โต๊ะ craft มาแล้ว1อันปุ๊บแล้วก็วางไป แล้วเราต้องอ่ะพี่ลอง
ครับผม
craft กล่องมา1กล่องนะพี่นะชึบแล้วเราวางแล้วลองขุด แล้วเราก็จะได้ สุดยอดของ OP
ว้าว
เป็นไงล่ะ นี่บอกเลยมี bedrock ด้วยพี่คิดดู
ข้ารู้สึกถึงพลัง
นี่พี่ดูเกาะที่พี่ผมได้ปุ๊บ
ไหน
ซึ่งมาเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวผมเพื่อให้ง่ายต่อการใช้งานผมจะคว้าคราฟขวานขึ้นมาอันหนึ่ง
ว้าว
เป็นไงพี่ได้อะไร
เกาะสูญหาย
ไม่เจอ แล้วพี่จะใส่ไปทำไมอ่ะ
เอาพี่ใส่ไปแล้วเหรอ
อ๋อไม่เป็นไรก่อนถอดได้
ถอดได้ถอดได้
มาพี่เดี๋ยวเราต้องมีสักกล่องหนึ่งเอาไว้เก็บของด้วยเนาะเพราะว่าของมันเยอะมาก เดี๋ยวดูซิมีอะไรบ้างเฮ้ยพี่
อืมของยังไม่ค่อยพอเลยนะ
เอ้ยงั้นเดี๋ยวเอากล่องนี้ไว้เก็บของแล้วกันเนาะพี่เนาะ
โอเคโอเค
นี่เก็บ
มาวางไม้เลย
เอานี้มา มันให้ประตู portal มาด้วยนะไปที่จริง
ใช่ ไอ้สองกล้องติดกันนั่นขุดมันก็เหมือนกันใช่ไหม
ขุดได้ฮะขุดได้
เฮ้ยกางเกงนี้ถือร้าย
มาปึ๊บปึ๊บแล้วก็ลองขุดดู
เฮ้ยพี่ได้บล็อกไอ้นี่ด้วย
บอกอะไรพี่
เนี่ย
ไหน บักบาเลีย
<laughs> บาเรีย
โอเคเอา Ender Pearl มาผมว่าผมได้ใช้ Ender Pearl แน่เลย
นี่
เดี๋ยวผมคราฟอุปกรณ์จำเป็นก่อนอย่างเช่น
เจอของดีละ
ไอ้นี่แล้วก็ โล่พี่อย่าลืมโล่นะ
ใช่ใช่ใช่
โอเคผมเอาโล่มาละ ตอนนี้ผมต้องการคืออาวุธ
เดี๋ยวเอานี้เป็นขยะดีกว่า
พี่ตาดูนี่นะ ไม้47
โอ้โห
เอ้ยกล่อง47อ่ะเอ้ยเดี๋ยวนะโอ้พลาดซะละ
ทิ้งของ
ไม่เป็นไร เอ้ยได้ดาบ Netherite มาแล้วแต่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อันนี้
มัน
ดาบไก่
ใช่มันมีแค่ mending อ่ะเดี๋ยวผมขยายกล่องอันนี้ไป แล้วพี่ต้าวาง barrier อะไรเนี่ย
<laughs> ขุดไม่ได้ด้วย
หมวก เอาหมวกมา Wither Rose เอามาทำไมอ่ะไม่เข้าใจ
นั่นสิ
เผาเลยแล้วกันเนาะพี่เนาะ เฮ้ย
กุหลาบสีแดง
มีธนูด้วยแต่ไม่มีลูก
เฮ้ยพี่ได้ดาบโคตรโหดไปเลยอ่ะ
ดาบอะไรพี่
ความคมไอวีเลยนะ
เฮ้ยใช่เหรอพี่
ใช่แล้ว
เกินไปว่ะ
บอกแล้วอยู่ว่าพี่ชนะ
เฮ้ยพี่ตามาวันนี้พี่
ไหน
เฮ้ยพี่ ดูนี่
เฮ้ยบล็อก netherite เลยเหรอ
เร็วเร็วพี่เฮ้ยพี่ขอไม้บล็อกนึงไม้บล็อกนึงขอไม้บล็อกนึง
ไม้ใช่ไหม
ไม้อันนึงไหมสี่อันสี่อันสี่อัน
เอาไม้หมดเลย
โอเคโอเคเดี๋ยวผมจะทำเนี่ยเดี๋ยวผมจะโชว์แบบ netherite อะแบบโชว์ netherite อะเฮ้ย cover วีวิเดเบียนแล้วเหรอพี่
<laughs> โอ้ยชนบล็อก barrier
อ่ะโอเค งั้นผมขอ เกราะนะ
ทิ้ง
แล้วก็เอา
เฮ้ยพี่ได้บล็อก netherite มา50 อันนะเบ
เนี่ยผมก็ได้มา25
อุ้ยเยอะมากเลยอะ อ๋อมันต้องไอ้นี่นี่หว่า โคตรเยอะเลยอะอยากให้มันอยู่ใน STC ยังเลย
<laughs> โคตรโกง มาผมจะฟูละ โอเค
ซิง
ทีมเรามันโนหนึ่ง
ที่ขยะ อยู่แล้ว
ฟอร์จูนเอ้ยมีลูกธนูงั้นผมขอแล้วกัน
แล้วเราก็ต้องไปกระทืบกันในเฮ้ยพี่ได้อีเลท่า
เฮ้ย
ไม่
ยัง
น่าจำเป็นเลย
เฮ้ยผมว่าจำเป็นอยู่นะงั้นพี่เอามาให้ผมเดี๋ยวผมจะได้แบบบินแล้วก็ไปตีอ่ะ ตีเอด้านบนอ่ะเอตีด้านบนอ่ะ
โอเคโอเค
มีเลเวลด้วย
อ่ะวางไว้ในกล่องละ
โอเค
เออเอาตกใจ
ผมเอง
นึกว่าพวกนั้นเดินมา
นี่ไง ประเด็นคือไม่มีพลุด้วยนะ
ใช่แล้ว
เอ๊ะมันจะมีโอกาส
ล่ะ
drop พลุไหม ตอนนั้นผมว่ามีนะผมว่ามีโอกาส พี่ตา เขาทำอะไรกันนะ
นั่นน่ะ ดิ ยืนยังงงกันเลย
ขวานอยู่ไหนแล้ววะขวาน
ทิ้งขวานก่อน
นี่ไง
โอเคกล่องหมดยังไม่หมด
หูพี่
ฮึ
พี่มาเอาเหอะพี่มาเอาเลยเอาไปเลยพี่เอาลูกธนูไปด้วยอะ
ได้อะไรอ่ะ ธนู หนึ่งนะธนูอะไรวะ โอ้โห นี่มันธนูอะไรวะเนี่ย
กูบอกเลยเป๊ะเดียวกูบอกเลยเป๊ะเดียว
โอ้โห
พี่ตา
เลเวลขนาดนี้
ผมว่าเป๊ะเดียว
เออ ยิงทีทะลุถึงซวงในอ่ะ เฮ้ยนี่ไงพี่ได้พลุมาแล้วเนี่ยเอาปะ
เอาพี่เอาเฮ้ยพี่นี่ เดี๋ยวนะของเต็มอ่ะ โห
อุ้ยขวานอันนี้ก็เหมือนกันพอๆกับธนูเลยอ่ะ
โอ้โหเอาผมเอาเว้ยดู damage ดิพี่ดู
อุ้ย
damage ดิ โอ
มองไม่เห็นอ่ะมันยาวมากมองไม่เห็น
้
damage เลยอ่ะ
ผม เอาดาบนี้ผมเอา
แล้วพี่ได้โทเทมมาด้วย
พี่ต้า ผมแนะนำนะ
ฮะ
ใช้ขวานอะดีสุด damage โคตรแรง
ขวานแรง damage แบบ อะไรวะน่ะ
นี่มันเกมอะไรเนี่ย
ดูสิ ล้านอะเลเวลล้านอะ
เป็นไงนะของเต็มแล้วพี่อะ เป็นขอเก็บของเต็ม ไฟเอสเปกเหรอไม่เอาอะเรามีขวานโหดแล้วอะ
แล้วใช่เรามีของฟูลมาก
ตัวธนูผมพกไป2 อันแล้วกัน เอ้ยขวาน
ทิ้งขยะ
ไม่ขวานห้ามเก็บไว้ในกล่องเด็ดขาดไอเด็กพี่นี่มันไปจกไป พี่คิดว่ามันต้องมีคนที่มีเหมือนเราปะ ผมว่ามีว่ะ
ใช่แล้ว มันน่าจะมีแหละ เร็วพอๆกับขุดดินธรรมดาไม่ใช่ขุดดินแบบ ขั้นไอวี
ไม่มีของดีเลยอะมีแต่แบบ อะไรก็ไม่รู้
มาได้ไม้เพิ่มละ
พี่จะเอาจริงๆเหรอ
ใช่เราจะฟาร์มต่อ
พี่
เวลายังเหลือ ฮะ อย่าบอกว่าที่ขุดไอเดีย
หน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสนล้าน
โอ้โห เก็บเลย ขุด obsidian น่าจะเร็วมากเลยเนี่ย
พี่ลองขุดดูอะมันมี obsidian อยู่นะ
ไหนอะ
อยู่ในกล่องไหนสักกล่องอะผมเก็บไว้อะ
ทิ้งไปหมดละ
พี่
อ๋อนี่ไง
ผมเพิ่งเห็นว่ะ Flint and Steel Enchant Efficiency Mending Fortune
โอ้โหเออใช่ใช่ มีกรรไกรด้วยนะ
แค่ผมยังไม่ได้เลย
อุดอุดมาแล้วครับอุดอุด
มาพร้ อมแล้วคือเดี๋ยววางเลยนะใครฆ่ามังกรได้ก่อนคือชนะนะทีมไหนฆ่ามังกรได้ก่อน
โอเคพร้อมแล้ว
ได้ยังขอดูหน่อยได้ยัง
ทีนะพี่เฟรม
แป๊บนึง
อ่ะ
นะ
พี่ตี
อะไร
โอเคมาละ
ดีขอบคุณครับ
เดี๋ยวผมไม่นี่ให้เอง
มาผมให้นี้
พี่ไปฆ่าพี่ไป
เอาเผื่อไปใช้
มาพี่ต้าอยู่ไหน
เอาไปนู่นหมดแล้ว อินเดโพ
มีปีกเดต้ายังมีปีกเดต้ายัง
นี่มาอย่างหล่อ
ไม่มีฮะไม่เป็นไร
มาพร้อม
ออกมาครับ
ปึ๊บ
เต็มอย่างเงี้ย
เฮ้ย
ลงละ
ไป
ไอ้ยี่อยู่ไหนเนี่ย
ขึ้นไง ขึ้นไง
แล้วทำไมทีมนั้นเขามีภูวะ
ผมมีผู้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 
ก็เจอไงครับ
ก็คนเขาฉลาด
ดี
ไม่บอกเลย
What the fuck
ไม่ได้
What the fuck
นี่คือแตกอะ
กูบินนี่
กู ไม่ทำเลย
ทีมกูชนะทีมกูชนะทีมกูชนะ
เอ้ย จุจุ
อุ้ย
ไม่ทำอะไรเลยอ่ะโอ้โห
มีเพชร
ทีมกู
ยัง
ชนะ
ชนะ
ไม่ทำอะไรเลย
แล้วเหรอ
ทีมกูชนะทีมกูโนหนึ่ง โนหนึ่งโนก๊อต เป็นไงพี่ต้าผมบอกแล้วแผนผมได้ผล
อะไรอ่ะ เกิน
พี่ยังงงอยู่เลย
อ๋อ
เอาใหม่ได้ไหมเอาใหม่ได้ไหมเอาใหม่ได้ไหมมัน
เอา
ปล่อย
โกงเกิน
ใหม่ได้ไหม
ที
ว่ะ
ยังไม่ถึงไหนเลยอ่ะ
เอาไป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 
เออโกงเกินโกงเกิน
มามามา เฮ้ยเขาก็ตีโกมา
ฉันเห็นเอาใหม่ได้แล้ว
ยังไม่ทันออกจากสนามเลยอ่ะ
ไอ้
เอาตายอีกแล้วอ่ะ มันโหดเนี่ย ตายบ่อยมากเอาเกาะขาดเลย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยของไม่ OP เกินไอ้เหี้ย
มันโอเกินอะ
ไม่คือถามตรงเนี้ยทุก
ต่างคนต่างถอนอ่ะ
คนมีอันนี้ใช่ไหมไอ้ของ1 ล้านน่ะ
ใช่โคตรโกงอ่ะ
ยังไม่ทันทำอะไรเลยอ่ะ เกิน
ดูดิ นี่
แล้วใครมันวาง obsidian อ่ะ
พี่ต่อยเพชรใช่ป่ะพี่ต่อยเพชรแล้วพี่ตายแทน
มันไม่โทษโอ้
เกาะไม่แรง
พี่ต้า
ยไม่เหี้ย
มาก
มังกรหายไปไหนอ่ะ
อุดอุดเออ
เอ้ากูตาย
ทีมกูชนะไม่ไปฆ่ามังกรไอ้เหี้ยฆ่ามังกร
เอ้ยผมหลุดเกมเลย เฮ้ย เกมหลุดเลย
ไอ้
อ้าว
อุดอุดแตก
ตัวสวย
ทำไมกูสู้มันไม่ได้
อุดอุดแตก
อุดอุดอุด อุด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 เอ้ย
อุดอุดแตก
ไม่เอาจริงๆไหมฆ่ากันไปฆ่ากันมา คือแบบมันมีทอน1 ล้านนะมึงเอาไงอะ
ไม่คือมึงทำยังไงมึงก็
ไอ้เหี้ยตี
อันนี้มันโอเกินมันโอพีเกิน
ตายกันอ่ะ
กันของแตกอะตีกันของแตกกูพูดเลยไอ้เหี้ย
ยังไม่ทันทำอะไรเลย
อุดอุดหลุดเลยอ่ะโอ้โห
export เข้าสเต็กเกอร์คราฟได้ไหมครับ
เออ
สู้เฟรมไม่ได้เลย
โอเคไปเอาดีๆเอาดี
มาเดี๋ยวผมจะสู้ให้ดู
ไอ้เหี้ยตานี้กูชนะไอ้เหี้ยครั้งนี้กูชนะกูบอกเลยกูฆ่ามังกรได้ก่อน
โอ้โห ตบกูหัวทิ่มเลยมึงอ่ะ
จบคลิปครับจบคลิป
แป๊บอุดอุดกำลังเข้าอุดอุดกำลังเข้าใจเย็น
จบคลิปครับจบคลิป
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
พี่ตา
อุดอุดเข้าไม่
มันดูเร็วจังอะ
พี่ตา
ได้
ไอ้เหี้ยไม่เชื่อยังเชื่อตอนเปิดคลิปยังว่าของมัน
ทำไมอ่ะ
OP จริงๆ
โอเคทุกคนปิดคลิปไป
โอ้ไป
ไม่ตบกูหัวทิ่มเลยอ่ะ
โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมซึ่งผลในครั้งนี้คือใครเร็วคนนั้นได้นะครับผมซึ่ง ไอ้เหี้ยอย่างฮาโอเค
นั่นแหละฮะ
โอ
ผมสำหรับคลิปนี้ก็ข้อจบไปเพียงเท่านี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เดี๋ยวนะ
subscribe ให้พวกเราทีมไซเคิลคราฟด้วยนะครับผมไปละเจอกันครับผม